น้ำตก น้ำตกแบบนี้นะสมัยนี้หายากทุกคน ผมก็ไม่เคยมานะตรงเนี้ยก็มาครั้งแรกถือว่าเป็นสถานที่ที่สวยมากดูดูดู พายุมาแรงมากเลยนะดูดูดู วู้ โคตรสวยโอ้โหกล้อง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 แม่งแค่สิบแปดนาที โอ้คือแบบบรรยากาศดีมากทุกคนแรง แล้วก็ละอองน้ำอะไรก็กระเด็นใส่พวกเราตลอดเลยนะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย แถวนี้เอาชีวิตรอดเราไม่รอดแน่นะทุกคนเดี๋ยวเราไปอีก สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Y.O. Chit นะครับผมวันนี้ก็เปิดตัวมาเหงื่อก็แตกแล้วนะ วันนี้ผมก็ขึ้นดอยมาประมาณ สองสาม โลกแล้วนะทุกคนเพื่อจะไปน้ำตก ที่ฝั่ง ตรงนี้เราอยู่ที่รัฐกะเหรี่ยงเดี๋ยวเราก็จะลองไปดูว่าน้ำตกที่นี่สวยมานะทุกคนแต่ผมยังไม่เคยมาเลยนะที่เนี้ยเดี๋ยวเราก็ไปกันเลยดีกว่าเหงื่อแตกเลยเดี๋ยวเราไปกันเลย เราก็ได้ขึ้นมาดูดูทาง โอ้คือแบบบรรยากาศก็ได้อยู่นะทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเลยดีกว่าไป ตอนนี้นะเราก็ได้ถึงน้ำตกแล้วนะเนี่ยโห โคตรสูงเลยนะแล้วก็สวยด้วย โอ้ดูดูน้ำตก น้ำตกแบบนี้นะสมัยนี้หายากทุกคน ผมก็ไม่เคยมานะตรงเนี้ย ก็มาครั้งแรกถือว่าเป็นสถานที่ที่สวยมากดูดู โอเคนะทุกคนโน่นน้ำตกเห็นไหมบรรยากาศสวยมากเดี๋ยวเรา ขึ้นไปข้างบนกันอีกนิดนึงนะทุกคนมา โอ้ สวย โอ้โหดู อืม โคตรสวยเลยทุกคน ตาเจเดียแล้วแม่ โอ้ โหคือแบบทุกคนข้างนี้ก็มีนะเนี่ย โอ้ดูข้างนี้เนี่ย โอ้บรรยากาศโคตรได้ พายุมาแรงมากเลยนะดูดูดู โคตรสวยโอ้โหกล้อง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 นี่แค่สิบแปดนาที โอ้คือแบบบรรยากาศดีมากทุกคนแรงชิบหายแล้วก็ละอองน้ำอะไรก็กระเด็นใส่พวกเราตลอดเลยนะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย แถวนี้เอาชีวิตรอดเราไม่รอดแน่นะทุกคนเดี๋ยวเราไปอีกด้านหนึ่งดีกว่านู่น ด้านหนึ่งอยู่นู่นนะทุกคนนู่นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าเราไป ด้านหนึ่งดีกว่านะมาเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่แหละอ่ะโอเคทุกคนเราก็ได้มาจุดหมายแล้วนะ คือแบบน้ำตกนี้มันมีสองสายนะนู่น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 หนึ่งสาย มันจะเห็นชัดกว่านะอันนี้แล้วก็สายหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน มาดูกันว่าเราจะขึ้นไปได้ไหมมา ว้าวนี่นะทุกคนคือแบบ ค่อนข้างนี้ใหญ่อยู่นะ อีกฝั่งหนึ่งก็อยู่โน่นนี่โน่นมัน โอ้คือแบบลงมาแรงมากเลย ลงมาโคตรแรงทุกคน ไปไหนครับ ฮะ
รถไฟเรียบ
อ่ะทุกคน จะพามาสุดแบบนี้แหละนะเดี๋ยวผมจะถ่ายแบบสวยๆให้เป็นอินเสิร์ตให้ทุกคนดูนะมาเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะโอเคทุกคนผมคิดนะถ้าอยู่ในจุดของประเทศไทยอ่ะทุกคนผมคิดว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบที่ดีที่หนึ่งเลยนะโคตรสวยเลยทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่แบบรักกะเหรี่ยงนะก็นานๆที่จะได้ออกผจญภัยใน ไม่ใช่หมู่บ้านตัวเองนะทุกคนก็นอกหมู่บ้านนะครับนอกหมู่บ้านหรือแถวใกล้หมู่บ้านนะทุกคนแต่วันนี้เราก็ได้ลงมาแบบไกลหน่อยนะทุกคน เฮ้ยคือแบบอะไรเราจะล่าเนี่ย นั่นแหละทุกคนเราจะไม่พูดว่าคือแบบแล้วนะ นี่นะน้ำตกแห่งนี้เขาเรียกน้ำตกอะไรครับไม่รู้ครับ
ปล่อยให้มันเป็นความลับ
ปล่อยให้มันเป็นความรักของเรานะครับผม ของเรา ของเราด้วยกันนะทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวเราก็ขอลงไปบ้างแล้วนะคือแบบตอนนี้เราเริ่มหนาวแล้วทุกคนแบบที่ทอดดอนหนอดองอ่ะนะ เดี๋ยวผมก็จะออกจากป่านี้แล้วนะถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ไว้กันลืมเป็นแล้วแล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมที่ช่อง Y O Chit ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเกรงใจเสียงผมมาก ครับผม